เรื่องย่อละครโฉมโฉด EP ที่ 2 ป้านวลเห็นความร้อนแรงในตัวของฟ้า คนที่มาสมัครเป็นพี่เลี้ยงของน้องของขวัญ ป้านวลมองว่าปัญหาจะตามมาคืออะไร จึงเตือนด้วยความเป็นห่วง แต่อาจารีคิดไม่ออกว่า ป้านวลหมายถึงอะไร ส่วนเรื่องที่เธอหลอนเวลาหลับตา ถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่คนที่รู้ดีที่สุด นั่นก็คือหมอวันพิชิต ที่รู้ว่าผู้หญิงที่คอยมาหลอนอาจารี ก็คือผู้หญิงของเขานั่นเอง และที่เธอแท้งลูก และอาฆาตแค้นอาจารีว่าเป็นคนทำให้เธอแท้ง แต่ความเป็นจริงแล้วคนที่ทำนั้นก็คือวันพิชิต ที่แอบเปลี่ยนยาบำรุง เป็นยาทำร้ายตัวเธอและลูกในท้อง ตอนนี้ฟ้าก็ได้เข้ามาทำงาน และพักที่บ้านของอาจารีและวันพิชิต ฟ้าคือคนที่จะมาทวงความแค้น หรือเข้ามาเพื่ออะไรกันแน่ แต่ที่แน่ ๆ ฟ้าทำให้วันพิชิตพอใจทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำให้น้องของขวัญมีความสุขที่อยู่กับฟ้า และก็ทำให้อาจารีรู้สึกผ่อนคลายไม่กังวลเรื่องลูก แต่ว่าวันพิชิตพอใจมากกว่านั้นก็คือ เธอเย้ายวนและยั่วยวนเขามากถึงมากที่สุด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ห้ามพลาดติดตามละครโฉมโฉด ที่ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22 นาฬิกาทางช่องวัน 31